ที่เราเคยไปที่นี่ ที่นี่คือสวนใน ป่า เพราะว่ามีข้าวสารมีน้องขาวแล้วก็ข้าวสารเยอะน้องแอก็มีตอนนี้อันนี้คือฟ้าคาเฟ่ที่เราไปถ่ายรูปกับป้าเพลง แล้วไปถ่ายรูปกับน้องแอ น้องแอก็มา นี่ สวยมาก นี่ น่าจะมี อยู่ แบบนี้ ไปเราก็จะเดินไปเส้นทางที่นี่ที่นี่คือเส้นทางที่เยอะ ที่เส้นทางที่เราไป